สวัสดีทุกคนนะครับณตอนนี้อยู่ที่หาดนางรอง ใส่เสื้อเชียงใหม่ เที่ยวสัตหีบชลบุรีนะครับ ก็มาเดินริมทะเลชิวๆ เลี่ยมตานะครับเลี่ยมตาแบบนี้เลี่ยมตามากเลย บรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะครับ ผมไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอกเนาะ บรรยากาศประมาณนั้นแหละ วิวสวยมากนะครับ วิวสวยๆต้องคู่กับคนหล่อๆเนาะ ใช่ไหม หน้าอาจจะกลมนิดนึงนะครับพอดีช่วงนี้กินแซบกินข้าวแซบอะไรก็แซบหมดเลยนะ ประมาณนั้นแหละครับ เที่ยวคนเดียวชิวๆนะครับ เที่ยวหาดคนเดียวชิวๆก็ทุกคนก็น่าจะได้ยินนะครับเพราะว่าผมติดไมค์มาด้วย นั่นแหละ เดี๋ยวให้ดูสาวเล่นน้ำ เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นั่นแหละครับนั่นแหละ ตรงนู้นก็มีนะสาวเยอะมากเลย ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมนี่ก่อน ตรงนี้นะครับก็คือหาด เขาเรียกว่าหาดนางรำนางรอง อยู่ที่ ชลบุรี นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชลบุรี ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับว่ามันเป็นอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแต่ มันอยู่ในจังหวัดชลบุรีนั่นแหละนะครับอยู่เป็นอะไรนะเรียกสัตหีบ ก็ขับเข้ามาได้นะครับใครอยากจะเข้ามา สามารถเข้ามาได้เนี่ย มีหาดมีอะไร คนก็เยอะนะครับมีคนทั้งไทยทั้งฝรั่งเนาะ เรามาเที่ยวดูนะครับหินก็สวยนะ เนี่ยผมเก็บหินดำๆนี่เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านด้วยผมไม่รู้ว่าเอากลับบ้านได้ไหมนะแต่อยากได้กลับบ้านอยู่นะเพราะว่ามันสวยมากหินที่หาดเนี่ย ความรู้สึกหนึ่งนะครับที่ผมสัมผัสได้ที่ เมื่อมาหาดตรงนี้นะ คืออะไรรู้ไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันสะอาดดีนะ ผมไปพัทยาไปบางแสนนี่มีแต่ขยะสกปรกนะแต่นี่ไม่มีเลยนะครับไม่มีขยะเขาก็รักษาดีนะ นั่นแหละครับตอนนี้ก็มีฝรั่งกำลังเดินมาฝรั่งหนุ่มหล่อนะ ซึ่งก็เทียบผมไม่ติดหรอก นะครับตรงนั้นนะ เห็นไหมเขาเดินมาแล้ว เขาก็ มีทั้งฝรั่งฝรั่งคนไทย เนี่ยถ้าเห็นนะทุกคนอยากจะดูเดี๋ยวผมให้ดู ผมจะให้ดูตรงนู้นนะครับ เห็นไหมเห็นเขานอนอยู่นู่นไหมเขานอนเขาอะไรกันอยู่นู่นนะ นั่นเลย นะครับเนี่ยตรงนี้เขาก็เดินมา เดี๋ยว ครับเราก็ทักทายกันบ้างพูดแค่ hello นะครับตรงนู้นก็ฝรั่งนะ สาวฝรั่งเห็นไหม นั่นนะครับฝรั่งก็เยอะเนาะเมื่อก่อนผมมาก็ นักท่องเที่ยวเยอะดี ผมเคยมา 2-3 รอบแล้วนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาพอดีมาพัทยาก็เลยมานะครับเพราะว่าที่มาเพราะว่าตรงนี้มันสวยดีผมก็เลย แวะมาผมชอบนะครับผมชอบอะไรที่เป็นบรรยากาศทะเล feel แบบประมาณนี้นะครับผมชอบมากเลย แล้วก็หวังว่าคนดูคลิปนี้จะชอบเช่นเดียวกันนะครับ เนาะ ผมก็เป๋ไปเป๋มานะครับฝรั่งเขาก็ โอ้ย sorry ครับ sorry มีทั้งฝรั่งแล้วก็คนไทยนะครับ ตรงนี้ก็มีเรือเนาะเห็นเรือไหมทุกคนเห็นเรือไหม นะครับมีเรือแล้วก็ นี่ก็คนไทยมีดงมีเด็กนะครับ นั่นแหละนะครับดูประมาณนั้นพอ เนี่ยก็จะมีส่งมีสาวมีอะไรด้วยนะถ้าเห็นนะ ผมไม่อยากจะถ่ายใส่เขาเยอะนะครับเดี๋ยวเขาหาว่าผม โรคจิตอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้าง ผมจะไปโดดเล่นบนโขดหินนะครับ เนี่ยครับผมก็ หินก็ลื่นนิดนึงนะทุกคน เนี่ยคือถ้าพื้นรองเท้าไม่ดีเนี่ยผมใส่แวนนะครับคู่ละ 4,000 มันก็ดีไอ้พื้นมันดีแต่พื้นมันเป็นลื่นๆนะ รู้สึกว่ามันลื่น ลื่นจัด ดวงอาทิตย์ก็ กำลังจะตก แต่มันแปลกอย่างหนึ่งนะผมเห็นเหมือนกับว่า มันยังไงอ่ะช่างมันเถอะ <laughs> นะครับทุกคน ก็ทุกคนเห็นตรงนั้นจะเห็นสาวที่กำลัง นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นสาว ซึ่งผมก็มาถ่ายสาวนี่แหละปัจจัยหลักของผมนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา17กว่าๆจะ18 นาฬิกาแล้วผมก็ คงจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับผมจะกลับบึงกาฬแล้ว พรุ่งนี้ไม่ใช่บึงกาฬ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 30 หรือ 31 ธันวานี่แหละปี 67พรุ่งนี้ผมจะเข้ากรุงเทพนะครับ ผมจะไปกินโอมากาเสะ ไปหลายอย่างนะครับเดี๋ยวไปดูไปติดตามรับชมกัน บ๊ายบาย